ยะทางก่อน
สวัสดีครับผมสมิงขาวนะครับแล้วก็อยู่กับเสี่ยโอมนะครับ
ว่ากี่เมตรข้างหน้ากี่เมตร
ก็เป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์เยี่ยมนะครับ แล้วข้อสำคัญหัวใจดีมากเลยทีเดียว วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ชาวใต้ด้วยนะครับ แล้วก็คมพยัคฆ์สิงห์มณีเนี่ยนะเหมือนกับเป็นน้องนุ่งกันนะที่น่ารัก แล้วข้อสำคัญไม่รวยนะครับ แต่หัวใจนี่ 14 จังหวัดภาคใต้นี่นึกถึงแกเลย แม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยที่ไปเป็นพิธีกรโฆษกมวยจะเป็น
พี่ทำราคาแยกมาไปดึงมาก็ราคา
ภา คใต้อย่างเดียวนะครับ 14 จังหวัดเนี่ยโทรหาคมพยัคฆ์เลย
ดึงอ่ะ อันนี้คือเท่าไหร่
ไม่เคยผิดหวังนะครับคนแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวส่งมาทางไลน์
ส่งมาให้คุณฟ้าคนเดียวจบ
ต้องอยู่ในแนวหน้าของ
อันนี้รายงานคร่าว
14 จังหวัดภาคใต้เลยทีเดียวเพราะว่ามีแต่หัวใจมีแต่ให้ มีแต่เพื่อน มีแต่พี่ มีแต่น้อง แล้วก็ทุกวันนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคุณพ่อทวนนะครับใช่ไหมฮะ
ครับคุณทวน
คุณพ่อทวนแล้วก็แม่อีกท่านหนึ่งแม่ยังอยู่ด้วยนะ
แม่ยังอยู่แม่ยังอยู่แม่ยังอยู่
แม่ยังแข็งแรงด้วยนะครับฉะนั้นก็
ราคาจากตรงนี้
คมพยัคฆ์ซึ่งเป็นผู้ที่
ตรงนี้ก่อนที่ต้อง มีหน้างานตรงนี้ก่อนแล้วพี่ก็เสนอราคาหนูได้ไง
สุดยอด ในเรื่องของหัวใจ มีทั้งพี่ทั้งน้องแล้วก็เพื่อนนะครับ
เออพี่เก็บ
แล้วข้อสำคัญทุกวันนี้ก็ยังไม่เลิกนะในเรื่องการที่สร้างมวยเด็กๆขึ้นมาเนี่ยบางทีบางครั้งมาชกแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยก็ฝีมือใช้ได้อะแต่ว่าบางทีบางครั้งยังไม่ค่อยแข็งแรง ถ้าแข็งแรงเมื่อไหร่แล้วเนี่ยนะครับต้องเหมือนกับฮิปปี้หรือว่าคมพยัคฆ์เลยทีเดียว ฉะนั้นฝากความคิดถึงไปด้วยนะครับคมพยัคฆ์แล้วก็ครอบครัวพร้อมทั้งคนใต้ทุกท่านเลยทีเดียว ที่มีหัวใจดีๆ อย่างคมพยัคฆ์เนี่ยนะครับก็ต้องยกให้เลยทีเดียว ในเรื่องร่างกายและก็สุขภาพ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ชมอยู่เวลานี้สมิงขาวก็เลยถือโอกาสนะครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขพร้อมทั้งเสี่ยโอมด้วยนะครับ นี่แหละครับเป็นผู้ที่มี
น้องฟ้าน้องฟ้าไปเข้าเลยแล้วน้องฟ้า
มนุษยสัมพันธ์และหัวใจที่กว้างขวางจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไลฟ์สดอยู่
ๆ นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับ ครับพี่